ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแกะ Sunsu x BUS กัน เย้ นี่นะคะทุกคนดีไซน์สั่ง Sunsu x BUS ไปดีใจมากมาส่งแล้ว วันนี้เราก็จะมาแกะกัน นี่แกะพัสดุกันเลย โอ้ อุ้ยนี่ซันซู นี่มาแล้วทุกคน Sunsu x BUS อุ้ยอะไรน่ารักมากนี่ มาดูกันนะคะว่าทั้งหมด6 จานจะได้ใครบ้าง นี่6ซองแกะไหนก่อนดีทุกคนเราจะแกะนะ แกะได้ไทยกับเน็กค่ะทุกคน เพราะว่าดีไซน์ main ไทยเนี่ย main เน็ก ไทยเน็กแกะแล้ว การ์ดอยู่ไหนไม่ยังไม่เห็นเว้ยการ์ดงอ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนใครอ่ะ1 2 3จินวุกจินวุก จินวุกทุกคนได้จินวุกจินวุกน่ารักมาก นี่ดีไซน์ก็ชอบจินวุกนะคะทุกคนน่ารักมากอุ้ยซองแรกได้จินวุกดีอ่ะซองที่สองเราจะได้ใคร อยากได้ไทยกับเน็กเน็กลูกมาหาแม่มา สีเหลืองอ่ะให้ทุกคนดูก่อน การ์ดอะไรนะ ว้ายวิการ์ดรวม การ์ดรวมนี่ทุกคนการ์ดรวมสวยมาก ซองที่สามนะคะ นี่ซองที่สามจะได้ใคร เน็กเน็กมาฉันชอบอันเนี้ยสีเหลืองอีกแล้วอย่าบอกนะว่าการ์ด รวม ใครอะ ซ้ำอ่ะซันสุต่อไปซองที่สี่นะคะทุกคน ไม่ซ้ำเลยนะ ซองที่สี่จะได้ใคร โอเคกลับด้านอยู่ เน็กเน็กเน็ก ใครอะ จินวุกอีกแล้วอ่ะ ทำไมมันซ้ำอ่ะทุกคนจินวุกสองใบเลย นี่ ต่อไป ขอให้ได้เน็ก เน็กเน็กเน็ก เน็ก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 ลูก ให้ทุกคนดูก่อนไปเลย เน็ก ได้เน็กเออเน็กมาหาแม่แล้ว เน็กรักแม่ใช่ไหมลูกเน็กไม่หนีแม่อุ้ยเน็กน่ารักมากนี่ได้เน็กแล้ว เอาไทยอย่าเอาไทย นี่ทุกคนเน็กสวยมากอุ้ยทำไมน่ารักจัง ต่อไปซองสุดท้ายค่ะทุกคนดีไซน์ขอให้ได้ไทย ไทยเน็กซองสุดท้ายนะทุกคน ขอให้เป็นชายเชียนนท์อ่ะ ขายหน้า อ่ะ จัง อุ้ยได้จัง ได้จัง นี่นะคะทุกคน6ซองดีไซน์ได้ การ์ดรวม2ใบ จินบุ๊ก2ใบ แล้วก็เน็กแล้วก็เน็กแล้วก็จางชีเลยค่ะนี่ น่ารักมากแต่ว่าอยากได้ไทยอ่ะ ได้เน็กแล้วขอไทยได้ไหมซันสุซันสุอ่ะ นี่ได้เน็กแล้วทุกคนดีใจมาก บ๊ายบาย